วันนี้มาอยู่ที่แก่งคันสูงอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับสวัสดีครับพระเอกต้นครับบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายมีความสุขอยู่ครับ
มีความสุขไหมครับ เจ้เป็นตามาอีกบ่ สิพามาอยู่เด้
เพื่อนกับ บ่ได้มาแล้วล่ะครับ
เป็นยังครับบ่มา
กลับอีสานบ้านเฮาแล้ว
เจ้
ครับ
เป็นจังไดเครียดคงอมฟาดให้ผู้ใดครับสิว่าอยากมาอีก
บอครับอยากไปพักผ่อนอยู่บ้าน
เจ้ พักผ่อนอยู่บ้าน
ซอยป้าเลี้ยงหลานครับ
เลี้ยงหลานเจ้ โอ้ยเนาะ อันนี้แก่งคันสูงครับ
กับลูกกับหลานเฮา
สิมาอยู่ศิลปินผู้ไทยอีกบ่ปีนี้ หรือว่าสิไปอยู่นำวีหก
คิดเบิ่งก่อนนะครับเด้อ
คิดเบิ่งก่อนเว้ยเว้าแบบนี้พอวีสิเสียใจเด้อ ต้องบอกว่ามาแน่นอนแม่นบ่
มาแน่นอนครับ
มาแน่นอน
บ่ไปไสดอก
บ่ไปไสดอก ครับอันนี้แก่ง คันสูงครับ ต่อไปพร้อมกับพระเอกกัน พระเอก ใหม่ครับ แห่งวงการพระเอก พระเอกหยังก่อนเลยนะ
นุกเกอร์ครับผม
นุกเกอร์ทวีศักดิ์โอ้โหณรงค์โอ้
ธนงศักดิ์
ณรงค์ศักดิ์
ณรงค์ธนงศักดิ์
ธนงศักดิ์พระเอกนุกเกอร์ธนงศักดิ์ครับจากอำเภอ
สูง
น้ำโสมอุดรธานีครับวันนี้มาเที่ยว แก่ง คันสูงอำเภอชานุมานครับ ปีหน้ายังสิอยู่นำไทเฮาคือเก่าบ่
อยู่คือเก่าครับผม
อยู่คือเก่า บ่ไปอยู่วงอื่นติเพิ่นบ่ติดต่อมาบ่
<laughs> บ่มีครับ
ติบ่มีผู้ใดติดต่อมาติ
บ่ครับผม
นี่ข่าวว่ากำลังฮิตฮอตในวงการเด้ วงการหมอลำ
ไม่มีครับ
ไม่มีใครไม่รู้จักนุกนุกเกอร์ ครับ
อยู่นี่ล่ะครับ
ตอนนี้ อยู่นี่เนาะอยู่นำพ่อวีอยู่คือเก่าเนาะ
ครับผม ครับ
อีกพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เหมือนเดิมครับ ปีสิมาได้ยินข่าวว่าสิได้ เป็นตัวแสดงสำคัญเด้ได้ร้องเพลงได้รำพร้อม ดีใจบ่
ก็
คันเพิ่นให้โอกาส
ดีใจอยู่ครับ
แม่นบ่
แต่บ่รู้ว่า สิได้เฮ็ดคือจั่งเพิ่นว่าบ่
ข่าวข่าวเนาะ
<laughs> ครับ
เฮาก็ว่าไปเรื่องของข่าวคือของข่าวความจริงคือความจริง
ครับ
คันข่าวคันเฮาอยู่ได้ไปเป็นก็ถือว่าดีแม่นบ่
ครับผม
อืม เฮา บ่ต้องแคร์ดอกว่ามันสิเป็นจริงบ่เป็นจริงที่แน่เฮามีความสามารถ จากปีที่ผ่านมาเสียงตอบรับดีมาก ทั้งเสียงและลีลาการออกลวดลายฟ้อนรำ บัดนี้มาเบิ่งอีกผู้หนึ่งครับหัวแดงๆข้างหลังพู้นครับโอ้หัวแดงๆพุ่นนะ ชื่อว่าหยังครับชื่อว่าหยังเนี่ย
สวัสดีครับ
ชื่อว่าหยังครับ
ชื่อโฟกครับ
นี่
ชื่อโฟกเป็นไทไส
อันนี้ถ้าได้วิวคนกระดำปื้อๆเลยจะวิว
คนจังหวัดเลยครับ
อำเภอหยัง
อำเภอผาขาวครับ
บ้านอิหยัง
บ้านโนนสว่าง ตำบลโนนป่าซางครับ อำเภอผาขาว
ได้ได้ยินข่าวว่าสิมาอยู่ศิลปินผู้ไทยอีหลีติ
จังหวัดเลย เป็นความจริงเลยทีเดียวเชียวแหละครับ
เบ้ยแล้วเพิ่นสิรับบ่ล่ะ
คาดว่า คาดว่าพ้อกันแน่นอนครับ
ติ
ครับ
เพิ่นสิรับอยู่แม่นบ่
รับครับเป็นคอนวอยครับ
อ๋อเป็นคนบ่อย เอาคือได้ข่าวว่าสิเป็นพระเอกบ่แม่นติ
เอ้ยก็
อันนี้ได้
อันนั้นก็แล้วแต่ พ่อพี่สิ
แต่แต่พ่อวี
พ่อวี่แล้วแต่พ่อวี่ครับ
ติ
แต่ว่าคาดว่ามาเต้นแน่นอนครับปีหน้า
ผมมาเต้นแน่นอน เต้นแห้งเต้นกลางหรือเต้นหางเครื่อง
หางเครื่องครับหางเครื่อง
หางเครื่องครับ
ครับ
สมัครแล้วเนาะ
เริ่มไปเพื่อ
ครับ
เอาบ่ไปบ่ไปอาชีพอื่นแน่นอนแม่นบ่
บ่ครับอยู่ใจอยู่หมอลำเหรอครับอยู่ศิลปินภูไทเหรอครับ
ถ่ายได้ได้
ใจอยู่ศิลปินภูไทแล้ว
ครับ
ไล่ก็บ่หนี
ไล่ก็บ่หนีครับ
ตีก็บ่ย้าน
ครับ
หมุนอยู่ลูกเดียว
แม่นครับ
โอ้ย ใจฮักปานนี้ก็ดีใจแทนพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์แท้ได้ลูกลูกชายหรือลูกสาวก่อนนี่
ใช่ครับลูกชาย
เป็นเป็นผู้ชายแม่นบ่
ครับ
ติบ่แม่นกะเทย
บ่ครับ
โอ้ผู้ชายแน่นอนเนาะ
กันครับ
อืม
เนี่ยอันนี้นะ
รับประกันผู้ชายแน่นอนนะครับเนี่ยเพราะหลายคนว่าโฟกี้นี่บ่แม่นผู้ชายว่าซั่น
คนละโหมด
มีคนว่าผมเป็นกะเทยครับบ่แม่นเด้อครับเป็นผู้ชายครับชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ติ ติ
ครับ
ผู้ชายได้ยาบ่
โอ้ย
อืมหนูเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ยาบ่แม่นแม่นบ่
อันนี้ก็ได้อยู่ได้ได้แต่ว่า
เป็นแม่นบ่
เป็นผู้ชายครับ
เป็น
องค์ประกอบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าเฮ็ดท่าคือไปซั้นนะครับ
ผู้ชาย ติเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว
ครับ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปครับ
เฮ็ดหยอกเฮ็ดเย้าไป
ครับแต่แต่กี้ก็บ่แน่ดอกครับ
<laughs> มื้อนี้มาอยู่แก่ง
แก่งคันสูงู
คันส ง อำเภอชานุมานจังหวัด
แต่ได้วิวสวย
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
คน
โฟกี้ จากบ้านโนนสว่าง ตำบล
โนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลย
คาดว่าพ้อกันแน่นอนครับฤดูกาลหน้าครับ
ครับเบ้ยบัดนี้เรามารู้จักกับพระเอกอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้พระเอกต้อม ต้อมหยังก็ล่ะ
ต้อมสุดที่รัก
ต้อมสุดที่รักบ่แม่นสุดที่นะ
ต้อมทะลุ
สุดที่รัก ศิลปินภูไทคนอำเภอ
กันทั้งนั้นครับ
กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบ้านบักทุเรียนภูเขาไฟ
ครับ
ทุเรียนอร่อย
ครับ ปีนี้ได้รับเต้ยได้เต้ยจักก่อนปีนี้
ตอนเดียวครับ
เต้ยก่อนเดียว ปีหน้าคาดว่าสิอาจสิหลายก่อนขึ้นอาจสิรับบทเนาะเพราะว่าเพิ่นประกาศรับสมัครนักร้องก็ได้ร้องอยู่แหม
ครับ
ครับปีหน้าสิอยู่นำศิลปินภูไทบ่
อยู่ครับผม
อยู่ติบ่ย้ายบ่
อ่าบ่ครับ
ติจักแหล้ว
มื้อนี้ไปเซบ่
มันมันมีเวลาอีกตั้งเดือนกรกฎาเนาะบัดเทื่อมีผู้มาชวนไปสิไปทางอื่นบ่
<laughs> ก็มีก็มีคนมาชวนไปวงอื่นอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะอยู่วงนี้ก่อนครับ
ติ อยู่นี่ก่อนนะ
ครับผม
ให้โอกาสเจ้าของอยู่นี่ก่อน
ครับ
มันลำยากแท้เดะลำเป็นบ่
ก็พอได้จักหน่อยอยู่ครับ
พอได้จักหน่อยหนึ่ง
ครับผมก็บ่ทันเก่ง
ติได้ยินข่าวว่าจบอั่นอิหยังเกาะ
จบดุริยางคศิลป์ครับ
ดุริยางคศิลป์
สาขาดนตรีพื้นบ้าน
กศิลป์ดนตรีพื้นบ้าน
ครับผม
ดนตรีพื้นบ้านเล่นดนตรีก็เป็น
พอได้ครับเล่นได้แต่ว่าวิชาเอกคือขับร้องพื้นบ้านครับ
เอกขับร้อง ขับร้องพื้นบ้าน
อืม
ขับร้องพื้นบ้านนี่คือหยัง
คือเป็นหมอลำซุมหมอลำซุมร้องอย่างเช่นว่าดนตรีอีสานใต้สิเป็นกันตรึมภาคใต้ก็เป็นโนราถ้าเป็นแผนกขับร้องทางเหนือก็มีดนตรีสีสะล้อสีซอจั่งซี้ครับแต่ว่ามันก็บ่ได้เน้นแค่ว่าสิร้องไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็สิมีทั้งดนตรีทั้งร้องผสมผสานกันจั่งซี้
อ๋อ โอ้ อืมคันร้องร้องโนราก็ร้องได้
ครับ
แต่ว่าบ่สิเก่งสู้เขาเจ้าเนาะแต่หั้นเฮ็ดได้
บ่ครับบ่บ่ บ่พอได้ครับ
พอได้เรียนมาทุกอัน
ครับ
อ๋ออีสานนี่อีสานนี่เก่งหยัง
ดนตรี อีสานที่ที่ดนตรีอีสานเน้นได้ก็มีเป่าโหวด ตีโปงลางครับ
อืม
อืมแล้วก็ดีดดีดพิณก็พอดีดได้แคนก็พอเป่าได้แต่ว่าเป่าได้แต่ลายพื้นฐานครับแคนแต่เป่าใส่หมอลำบ่ทันเป็นครับ
อืม ความสามารถหลายตั่วซั้นวงนี้เนาะ วงศิลปินภูไทมีนักร้องความสามารถหลาย
ซอส่วนมากสิสิถนัดเครื่องสีครับพวกซอ
เครื่องสี ซอ
ซออู้ ซอด้วง ซออีสาน
อ๋อ ของอีสานนี่ถนัดอิหยังกว่าหมู่
คันว่าถนัดกว่าหมู่ตอนนี้ก็สิน่าสิเป็นซอครับ
อ๋อ เอ้า อีสานเป็นซออยู่บ่
อีสานมีซอครับ
อ๋อ เครื่องดนตรีอีสานเป็นซอเนาะ
ครับผม
ครับ ตอนนี้อายุจักปีแล้ว
ตอนนี้ครับ ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบหก ก็พ่อวีเลาเป็นเข้าหมอลำเทื่อแรกก็ยี่สิบห้า ก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
ผมมายี่สิบห้าครับ มาอยู่กับเพิ่งวันเกิดกับมื้อวานนี้ครับ
แม่นบ่ อืม อ๋อ
ครบ
นั่นล่ะใกล้เคียงกันกับพ่อวีเลาก็มายี่สิบห้าคือกัน เบิ่งประวัติเลาแล้ว ครับ ยังยืนยันสิอยู่กับ ศิลปินภูไท แล้วก็ลำเป็นบ่ ลำภูไทเป็นบ่
ลำผู้ไทบ่ครับ ผู้ไท ลำบ่ บ่ทันเป็นปานใดดอกครับ แต่ก็ แต่ว่าคัน คัน คันหัดนั้นน่าจะลำได้ครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนมากเรียนอยู่คณะก็เป็นลำกลอนครับ
ลำกลอน
ลำใส่แคนครับ ลำกลอน
อ๋อ ช่วงนี้ช่วงพิษโควิดเนาะ
ครับผม
ตอนนี้บ่มีรายได้อยู่จั่งใด
ก็อยู่ ก็หาหยังเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ
เงินก้นถุงมี
มันก็บ่มีนะครับ แต่ว่าสิเป็นเงิน เงินจากเงินออมหมอลำครับ
ห้าพันได้บ่
มันยังบ่ทันได้อยู่ครับ
ลงทะเบียนอยู่
ลงครับ
ลงได้บ่ครับ
ลงอยู่ครับ มันแบบว่ารอ รอตรวจสอบครับ
คันรอตรวจสอบก็แสดงว่าได้บ่นี่
บ่รู้จักคือกันครับ ตรวจสอบข้อมูลที่ส่งเพิ่มเติมครับ
อ๋อ อ๋อ มีคนเขาไปตรวจเขาว่า มีคนลองว่าปลูกเห็ดฟางเป็นเกษตรกรซี้นะ เอ้ย บ่แม่น ไอ้มีอาชีพอิหยังเหรอ ปลูกเห็ด เขานำไปเบิ่งเห็ด
ครับผม
ก็ได้ไปเบิ่งเห็ด <laughs> มีเขามีการลงตรวจสอบด้วย
ครับผม
เนาะ คันแต่เราจั่งซี้ก็บ่ยาก มันบ่ยากดอก มันมีประวัติอยู่เนาะ ว่าเราเต้นเราร้องมันมีหยังอยู่
ครับ
เออ โควิด สิบเก้า นะครับ ผลกระทบ ครับ อีกหลายเดือนอยู่เดะเนาะ กรกฎาเปิดวง
หลายอยู่ครับ
ครับ ก็ต้องประคับประคองเจ้าของ แม่ยกหลายบ่ตอนนี้
ยังบ่หลายครับ
ยังบ่หลาย อั่น เปิดเผยได้บ่ว่าตั้งแต่ ตั้งแต่มาอยู่วงนี่เดือนหยังเกาะรึเดือน วันที่เท่าใดมาอยู่วงเรา
ผมเริ่มเข้ามาอยู่วงวันที่สิบหก เดือนมกราครับ
สิบหกมกราวันครูยี่สิบหกมกราคม
ยี่สิบหกยี่สิบหก ครับผม
ได้เงินมาลัยประมาณเท่าใด
มาลัยก็รวมรวมแล้วก็สองเดือนก็สิประมาณได้เกือบสามพันอยู่ครับ
เกือบสามพัน
ครับ
โอ้ หน้าใหม่ได้ส่ำส่ำนี้ก็ถือว่าได้ดีอยู่เดะ
ครับผม
ถือว่าได้บางคนนี่
เกือบสาม
บางคนเขาเอิ้นว่าตกศูนย์ตกศูนย์ก็ยังมี <laughs>
มันได้เป็นบางมื้อ บางมื้อก็ได้เกือบพัน
อ๋อ
บางมื้อก็ห้าร้อย บางมื้อก็สามร้อย สองร้อย
อืมเป็นธรรมดา
สะสมไปเรื่อยเรื่อยครับ
สะสม
บางมื้อก็บ่ได้ครับ
ครับ ได้สามพันมาอยู่เดือนมกรากุมภามีนา
เกือบสามเกือบสาม
กุมภานี่มันสองเดือนหนึ่งเนาะ
ครับผม
มีนาก็เหยียบมาครึ่งเดือนหนึ่งว่าแม่นติ
ครับ
นั่นล่ะ สองเดือนซะไป ได้สามพัน
ก็เกือบอยู่ครับ
ก็ตกมื้อละร้อยอยู่
ครับ เกือบสามพันอยู่ครับ
อืม อืม
ที่แรกมาอยู่ก็คิดว่าอาจสิบ่ได้ แต่ว่าอยู่ไปอยู่มามันก็เริ่มมีคนรู้จักแล้วครับ เขา
อืม
มาให้หน้าเวที
ครับ ไปอีกผู้หนึ่งครับ หัวหน้าคณะครับ มาทั้งสี่ครับ หัวหน้าคณะ
หัวหน้าผู้นำทีมงาน
หัวหน้าผู้นำทีมงานในการเข้าค่ายกักกันโควิดครับ พระเอก พระเอกโจอี้ครับ ศิลปินภูไทว่าที่ร้อยตรีศราพงษ์ชัยมาศได้ยินข่าวว่าเขาสิมาส่วนไปอยู่นำอยู่หกแม่นอีหลีบ่
บ่ล่ะครับ
เป็นข่าวลือซื่อบ่
ข่าวลือครับ
คันมีคนมาส่วนไปบ่
บ่ไปครับ
บ่ไปยังมักศิลปินภูไทอยู่
ครับ
มันแก่น
แม่นครับ
ชื่อข้าวเหนียวปั้นมันแก่นบ่มีกูหยามๆคือน้ำคือข้าวเหนียวเนาะยังบ่เปลี่ยนใจ ปีสิมานี่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิลำเรื่องใหม่ติ
แม่นครับ เพิ่นแต่งไว้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าครูนางอ้วก็จะ
แต่งไว้แล้วมันสิ
ครับ
เป็น
สู้นางอัวบ่เหรอ
นางอั้วก็น่าสิรำอยู่มั้ง แล้วแต่เจ้าภาพขอครับ
อะ
เพราะว่ามันมีงานที่เขาเจ้าบ่ได้รำหลายงานอยู่ปีว่าง
อ๋อ
มันติดโควิดก่อนครับ
หมายว่าคัน
อันนี้ผมคาดว่านะ
คาดว่าถ้าถ้าเจ้าภาพขอให้รำนางอัวก็สิรำได้อยู่เนาะ
ครับ
รำได้เรื่องใหม่เปิดเผยได้บ่
ไปลงไป
ผมก็บ่ทันได้รู้
บ่ได้ ยังบ่ทันได้รู้แต่เพิ่นแต่งไว้แล้ว
ครับ
เมาไปลุกของบ้ายของน้ำไหล
ครับ ปีนี้มาอยู่เป็นปีที่ ปีที่สองปีที่สองเนาะ
ครับ
ปีที่สอง
ฤดูกาลที่สองจบไปเรียบร้อย
ได้รำบ่ปีวันนึงน่ะ
ก็ได้รำอยู่ครับ
คราวหนึ่ง
ครับ
ถูกตัดฉาก
ฉากหนึ่งมันเป็นฉากที่ถูกตัดออกพอดี
อ๋อว่าซั่นมันสิบ่แจ้งเอ้ยมันสิบ่จบเรื่องเนาะ
มันสิบ่จบเรื่อง
แจ้งก่อนสิถามเรื่องหยังล่ะฮึเป็นจั่งใดพิษโควิดได้เงินห้าพันแล้วไป
บ่ทันได้ได้อยู่ครับ
เออ
ก็ท่าอยู่นี่
ท่าอยู่คันบ่ได้เดือดร้อนบ่
ก็เดือดร้อนแหล้วเนาะครับ งานบ่ได้เฮ็ด
<laughs> คันบ่ได้เฮ็ดห้าพันก็ยังได้น้อยกว่าเนาะ
ห้าพันมันน้อย
ปกตินี่คันเราได้รำเองมันก็สิตกประมาณหลายหมื่นอยู่เดะเนาะ
แม่นครับ
หลายหมื่น
นอนนอนนอน
มื้อนี้มาเที่ยว
เอ้ยได้
พักผ่อนหย่อนอารมณ์รอ
แหลปื้อปื้ออยู่ต้นเอ้ย
คือสิบ่มีคือสิบ่มีปิดวงดอกเนาะ
ไม่มีแล้ว
บ่มีแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นประกาศแล้วเดะ
ประกาศแล้ว
ประกาศแล้วบ่มีปิดวง
ไม่มีปิดวงนะ
อืม
แต่ว่าเราเราจะปิดเอง
ปีนี้นี่ปีนี้เห็นว่าได้ร้องเพลงหยังก่อนล่ะเหรอเพลงคู่สองเพลงพู้นเดะสองช่วงที่แรกหั้นที่แรกเพลงหยังก่อเหรอ
เลาะทุ่ง
ไอ้
บ่แม่นเลาะทุ่ง
นางฟ้าหน้ารถแห่
นางฟ้าหน้ารถแห่
นางฟ้าหน้ารถแห่แล้วก็มาเลาะทุ่งคู่กับพระเอกอาร์ตคือเก่า
โอ้โห
ปีหน้าคาดว่าสิได้ร้องคู่คือเก่าเนาะ
ลึกบ่ไอ้อยากยัง
ก็บ่ บ่แน่ใจคือกันครับ
แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่นครับ
อืม แล้วแต่เพิ่น มั่นคงมั่นใจบ่ย้ายไปไสอยู่นำพ่อวีคือเก่า พระเอก โจอี้ ศราพงษ์ ชัยมาศศิลปินภูไทครับ ปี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 เบิ่งหนึ่งหั้นรถบ่มีน้ำมันดังอยู่เดะปีหน้าสิมีเพลงอื่นบ่ คาดว่าสิประมาณมีการโชว์บ่ดีจั่งซี้บ่
คาดว่า น่าจะมี
น่าจะมีเนาะ
ครับ
น่าจะมี
ก็เจอเนี่ย
อืม
แต่ว่าพระเอกต้นไปแรกๆดำๆไปส่งไปเกี่ยวขาวไป
อันนี้แหละดีสุด
สวยไหม
ครับบรรยากาศของ เขาให้งดครับ
อย่างนี้ดีสุดแล้ว
เราก็ไม่ได้เอาอะไรลงมากินไม่ได้มาตั้งวงอะไรครับ
อะไรต่างๆ
เพียงแต่มาเยี่ยม แวะมาเฉยๆครับ ก็ถือว่า
อ่าน
แต่ว่า
เปิดพ่อมาแก้ม
เออ
เป็น
มา
แต่ว่าต้อง
แก่งคันสูง
บ่อยากให้มันเหลี่ยมมาทาแป้งนิดหน่อย
ริมแม่น้ำโขงครับ เป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวน่าชมอีกที่หนึ่งครับ เราไปดูแก่งครับ สวยงามมากครับ พระเอกนุกเกอร์เคยมานี่บ่
ยังบ่เคยมาครับ
ยังบ่เคยมาเทื่อแรกของชีวิต
แม่นครับ
งามบ่
แก่งนี้เที่ยแรกครับ
เด้
โอเคอยู่ครับ
ไปต้อมไป
โอเคอยู่
เข้าไปพุ่นไป
ไปเข้าไปพุ่นปะ พุ่น ครับ เป็นบรรยากาศก็เงียบๆครับ เพราะว่าเพิ่นปิด แถวก็ลงมาเยี่ยมชั่วคราวเล็กน้อยครับ แวบจักหน่อยก็หนีครับอยู่โดนบ่ได้
โอ้น้อ
สิค่ำก่อน
ขออภัยจากท่าน ถ้าหากว่าบ่สมหวัง
ตอนนี้ก็คลี่คลายครับสถานการณ์เมืองไทยครับสถานการณ์
ผู้ตั้งใจมาชม
คลี่คลายแล้ว
คณะวีระพงษ์นี้
โฟกี้ครับ ยังไงก็อยู่ศิลปินภูไทไม่ไปไหนครับ
บ่ไปไสครับใจอยู่ผู้ไทย
ถ่ายกับบ่หนีตีกับบ่ฮ้ายตีกับบ่เครียด
ครับ
ว่าแต่พ่อสิสอนเอาว่าซั่นว่า อุ้ยสวยจังนี่แหมถ้าเป็นถ่ายเฉพาะภาพ
นั่นนะอยากอยากไปย่างเล่นอยู่หม้องน้ำไหล
เอากล้องใหญ่ถ่ายให้หน่อย ถ่ายวิวนะไปไปพาเราเราเปลี่ยนที่ไป
ไปตอมไป ไปเล่นหม้องน้ำไหล
นั่นนี่เนี่ยเนี่ยไปตรงเนี้ยตรงแพตรงที่ผู้หญิงเขานั่งอยู่เนี่ย เปลี่ยนไปนี่ แต่ว่าเราต้องไปขึ้นตรงโน้นตรงโน้น